ไป
โอเคไปกลับจ้ะ
คำเฮีย
ไป
คือว่านั่งอยู่ซื่อนุกฮะ
เดี๋ยวผมไปส่งหมามันให้ร้านนี่ เอา
มันเป็นคาเฟ่แมว
ครับเห็นไหมหมาหน้าร้านเนี่ยหมา นี่หน้าร้านมันให้ครับเอาเฮียบอกเลยสิบอกยัง เอารถ
กำลัง กูสึกเนี่ยสักบนหนึ่ง
เอา
เพื่อ FC เขาตัดไปลงแบบเฮียกับพายกูขอนิดนึง
เอาโอเค เอาเฮียบอกเลยเฮียบอกเลย เฮียบอกเลยเต็มที่
ขอแบบเผื่อมีซีนลง TikTok ว่าเฮียหน้าใกล้ปายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเต็มที่เต็มที่เอา
กูขอนิดเดียว
เต็มที่เลย
โอ้โหนุก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาละ
โอ้
โอ้ยเฮ้ย
หมาหมูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โคตรแมนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ชายพี่
ขอโทษ
ครับจะกลับแล้ววะ
โอ้เมื่อกี้ กูเตะลืมทัวร์เลยเมื่อกี้
เฮ้ย เจ้าจะกลับแล้ววะ
นั่งลงก่อนแป๊บนึง ไอ้
นั่งลงนั่งลงก่อนเฮียจะบอกยัง
ให้เฮีย อาจารย์